H T แล้วก็ W ศรัทธากิจกรรมกลุ่มอโศกมานาน ใช้บริการสินค้าเป็นประจำ เคยคุยกับ professor ชาวแคนาดา เมื่อ30กว่าปีที่ โอ้คุยกันตั้งแต่เมื่อ30กว่าปี เกี่ยวกับกลุ่มอโศก และพาไปเยี่ยม ชม Santi Asoke professor คนชาวนาดาคนนั้นกล่าวว่า อโศกเป็น peaceful community อ๋ออโศกเป็น peaceful community คนต่างประเทศเขามองออก professor นะ ศาสตราจารย์ มอง อโศกออกว่าเป็น peaceful เป็นดินแดนแห่งสันติยิ่งก็ชื่อ Santi Asoke อยู่แล้ว เป็นดินแดนแห่งสันติอย่าง สำคัญเป็นชุมชน community ชุมชนของ สันติ สันติไหมพวกเราสันติไหม โอ้ เป็นเรื่องจริงเลยไม่ใช่เรื่องมุกไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อเป็นเรื่องเล่นๆจริงๆเอาจริงๆชีวิตจริงชีวิตจังเลย นะ คนก็ค่อยเข้าใจโดยเฉพาะคนต่างประเทศเขามอง เห็นแต่คนไทยมองไม่เห็นโดยเฉพาะ ศาสนา ขอยืนยันนะว่าชาวอโศกเนี่ยมาเป็นอย่างนี้ได้เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเพราะศาสนา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นเถรสมาคมมองไม่ออก หาว่ามันเป็นเรื่องนอกรีดนอกทางหาว่าจะมาทำลาย อันนี้นะมันแสดงความจริง มันชี้บ่งให้เห็นว่าศาสนาพุทธมันกระแสหลักหรือว่าส่วนใหญ่ นำพาศาสนาพุทธไป มันออกนอกทางมันเป็นเดรัจฉีไปแล้ว ที่อาตมาพูดนี่พูดอย่างไม่เกรงใจ ยังไม่เกรงใจมันเป็น ผิดทางนะมันพาออกนอกทางไปแล้วมันเสื่อมจริงๆพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วว่ามันจะเสื่อม 2,500 ปี และก็จะต้องมีคนมาสถาปนาความถูกต้องลงไปในธรรมะพุทธเจ้าอาตมาทำหน้าที่นี้ ก็พูดความจริงอย่างนี้พูดอย่างเฉยๆพูดอย่างไม่มังกุไม่อุทธัจจะไม่ได้เก้อเขินเหนียมอายอะไรพูดตรงๆพูดซื่อๆบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรสะดุดใจเลย พูดอย่างจริงใจเต็มใจบริสุทธิ์ใจไป อาตมาไม่ได้สงสัยตัวเองไม่ได้สงสัยสัจธรรมพระพุทธเจ้า ว่าอาตมามาทำสัจธรรมพระพุทธเจ้า และอาตมาเป็นตัวผู้ทำจริงๆก็บอกไปซื่อๆเป็นคนซื่อ อาตมาสุดซื่อเลย แต่เขาก็มองไม่ออกก็มันธรรมดาธรรมชาติถ้าเขามองออกมันก็ดีดิ มันยัง เมืองไทยยังไม่ได้เป็นกุศลเท่าไหร่ยังไม่มี กุศลมากกว่านี้ก็ได้เท่านี้ก็เอา